สวัสดีค่ะ นุ่นนะคะ จะมารายงานค่าใช้จ่ายประจำเดือนเมษายน 2558 นะคะ ค่ะ ค่าใช้จ่ายตัวแรกนะคะ จะเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าบริการรายเดือน True Internet นะคะ ค่ะ True Internet นะคะ รายเดือนจะอยู่ที่ 3,742 บาท 96 สตางค์ค่ะ ค่ะ แล้วต่อมาค่ะ จะเป็นค่าบริการเบอร์โทรศัพท์หลักนะคะ ของทาง QGo ค่ะ ค่ะ ในส่วนที่มีการผันแปรนะคะ ก็เป็นในส่วนของเบอร์แฟกซ์นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ภาพรวมนะคะ จะอยู่ที่ 1,141 บาท 32 สตางค์นะคะ เปรียบเทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ อยู่ที่ 1,169 บาท 40 สตางค์ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ลดลงนะคะ อยู่ที่ 28 บาท 8 สตางค์ค่ะ ค่ะ ค่าใช้จ่ายตัวต่อมาค่ะ ค่ะค่าใช้จ่ายในส่วนของการเปิดรักษาเบอร์นะคะ เป็นเบอร์ในส่วนของเทเลเก่านะคะ ค่ะ จะอยู่ที่ 602 บาท 40 สตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ AIS นะคะ ค่ะ ในเดือนเมษายนนะคะ อยู่ที่ 32,310 บาท 94 สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ จะอยู่ที่ 31,457 บาท 85 สตางค์ค่ะ ในส่วนต่างนะคะ ในเดือนนี้ใช้เพิ่มขึ้น 853 บาท 9 สตางค์นะคะ โดยแบ่งค่าใช้จ่ายในแต่ละหน่วยงานดังนี้นะคะ หน่วยงานแรกจะเป็นหน่วยงาน Marketing นะคะ มีทั้งหมด 5 เบอร์ค่ะ หน่วยงาน Marketing เดือนเมษายนนะคะ อยู่ที่ 1,942 บาท 72 สตางค์ค่ะ เทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ อยู่ที่ 2,009 บาท 80 สตางค์นะคะ ลดลง 67 บาท 8 สตางค์ค่ะ แล้วก็เฉลี่ยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ใช้อยู่ที่เบอร์ละ 388 บาท 54 สตางค์นะคะ ลดลงกว่าแพ็กเกจที่ตั้งไว้ในส่วนของเดือนละ 400 บาทค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของบัญชีนะคะ มีทั้งหมด 3 เบอร์ค่ะ ในส่วนของบัญชีนะคะ เดือนนี้นะคะ อยู่ที่ 1,357 บาท 20 สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ อยู่ที่ 2,386 บาท 80 สตางค์ค่ะ ลดลง 1,029 บาท 60 สตางค์นะคะ ค่ะ ในภาพรวมนะคะ ในส่วนของแผนกบัญชีค่าใช้จ่ายลดลงค่ะ เนื่องจากว่านะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีวันหยุดติดต่อกันหลายวันนะคะทำให้การติดต่อทางธุรกรรมทางธนาคาร แล้วก็การตามเช็คลูกค้าวางบิลนะคะ เกี่ยวกับทางบัญชีลดลงค่ะ ค่ะ หน่วยงานต่อมาค่ะ จะเป็นหน่วยงานของทาง WeCare นะคะ หน่วยงาน WeCare เดือนนี้นะคะ อยู่ที่ 453 บาท 94 สตางค์นะคะ ค่ะ เดือนที่แล้วนะคะ อยู่ที่ 923 บาท 54 สตางค์ค่ะ ลดลงนะคะ อยู่ที่ 469 บาท 57 สตางค์นะคะ ค่ะ เนื่องจากว่ามีวันหยุดติดต่อกันหลายวันนะคะทำให้การประสานงานนักลงทุนแล้วก็ลูกหนี้ลดลงค่ะ ค่ะ หน่วยงานต่อมาค่ะ จะเป็นหน่วยงานของทาง HR ค่ะ ค่ะ ทางพี่เมย์นะคะ มีทั้งหมด 1 เบอร์นะคะ ในส่วนตรงนี้แพ็กเกจต่อเดือน 416 บาทค่ะกับค่าโทรปกติไม่มีการเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีการโทรนัดสัมภาษณ์งานในส่วนของ Back Office THR แล้วก็ทางพี่อู๋จะมีการติดต่อทนายด้วยค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นค่าใช้จ่ายหน่วยงาน BDM ค่ะ ทาง Max นะคะ จะอยู่ที่ 495 บาทนะคะ ก็ไม่เกินแพ็กเกจที่ตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ ค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นหน่วยงานทัวร์ค่ะ มีทั้งหมด 9 เบอร์นะคะ หน่วยงานทัวร์ทั้งหมด 9 เบอร์นะคะ เดือนเมษายนนะคะ อยู่ที่ 6,991 บาท 24 สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ 4,554 บาท 52 สตางค์ค่ะ ในส่วนตรงนี้เพิ่มขึ้น 2,436 บาท 72 สตางค์นะคะ เนื่องจากว่าได้มีการเปิดใช้เบอร์ แล้วก็ในส่วนตรงนี้โปรเจกต์ทัวร์นะคะ ในช่วงของคาบเกี่ยวอะค่ะ ตัดรอบในวันที่ 16 มีนาคม 2558 ถึงวันที่ 15 เมษายนนะคะ ซึ่งเวลาดังกล่าวอะค่ะ จะเป็นช่วงในการเร่งยอดแล้วก็สัปดาห์สุดท้ายในการจองที่นั่งไปทัวร์พม่าค่ะ ค่ะหน่วยงานสุดท้ายนะคะ จะเป็นหน่วยงานของ CLA Project ใหม่มีทั้งหมด 70 เบอร์นะคะ เดือนเมษายนนะคะ อยู่ที่ 20,654 บาท 51 สตางค์ค่ะ เทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ 19,711 บาท 19 สตางค์นะคะ เพิ่มขึ้นมาประมาณ 943 บาท 32 สตางค์นะคะ ซึ่งเบอร์ CLA นะคะ มีการนำเบอร์ไปขยายวงเงินทั้งหมด 6 เบอร์นะคะ แล้วก็มีการไปขายทัวร์นะคะทำให้มีการค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าเป็นช่วงคาบเกี่ยวบินเหมือนกันค่ะ การตัดรอบเนี่ยจะอยู่ที่วันที่ 15 เดือนมีนาคม ถึงวันที่ 15 เมษายนนะคะ ซึ่งวันเวลาดังกล่าวเป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายของการเร่งยอดของการจองที่นั่งทัวร์เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมาดูกันค่ะในเดือนหน้านะคะว่าค่าใช้จ่ายหลังจากวันที่ 15 เมษายน ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ จะมีการลดลงหรือไม่ค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็น Office Work ค่ะ ในส่วนของเดือนเมษายนนะคะ อยู่ที่ 5,241 บาท 93 สตางค์ค่ะ ค่ะ เปรียบเทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ อยู่ที่ 3,648 บาท 70 สตางค์นะคะ ในส่วนตรงนี้เพิ่มขึ้นประมาณ 1,593 บาท 23 สตางค์นะคะ โดยแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด 3 แผนกนะคะ คือ QDM นะคะ มียอดการสั่งซื้อ 3,545 บาท 98 สตางค์ค่ะ ค่ะ ส่วนทาง WeCare นะคะ มียอดสั่งซื้ออยู่ที่ 186 บาท 18 สตางค์นะคะ แล้วแผนกสุดท้าย Viva นะคะ ที่แยกมาจากทางของ WeCare นะคะ ยอดสั่งซื้ออยู่ที่ 1,509 บาท 77 สตางค์ค่ะ รวมทั้งสิ้น 5,241 บาท 93 สตางค์นะคะ ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากว่ามีการสั่งฟิล์มแฟกซ์จำนวน 2 ม้วนนะคะ แล้วก็กระดาษชำระกระดาษ A4 จำนวน 13 รีม และก็ของสาธารณูปโภคเพิ่มขึ้นประมาณ 1,300 บาท ในส่วนของทาง Viva ค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นอาคารค่ะ ค่ะ อาคารนะคะในเดือนเมษายนนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 179,847 บาท 50 สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ จะอยู่ที่ 188,822 บาท 59 สตางค์นะคะ ค่าใช้จ่ายลดลงอยู่ที่ 8,975 บาท 9 สตางค์ค่ะ โดยแบ่งตามรายละเอียดห้องดังนี้นะคะ ค่าไฟห้อง 3701 นะคะ ถึง 2 นะคะ เดือนเมษาจะอยู่ที่ 16,483 บาท 38 สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ อยู่ที่ 22,288 บาท 10 สตางค์ค่ะ ลดลงนะคะ 5,804 บาท 72 สตางค์นะคะ ส่วนค่าน้ำห้อง 3701 นะคะ เดือนเมษายนนะคะ 770 บาทนะคะ เดือนมีนาคมนะคะ 847 บาทค่ะ ลดลงประมาณ 77 บาท 4 สตางค์ค่ะ ค่ะ ส่วนค่าที่จอดรถนะคะ เดือนเมษายน 7,040 บาท 80 สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนมีนาคม 6,635 บาท 20 สตางค์ค่ะ เพิ่มขึ้นประมาณ 405 บาท 60 สตางค์นะคะ โดยเกณฑ์เปรียบเทียบในเดือนเมษายนกับเดือนมีนาคมนะคะ ค่าใช้จ่ายค่าไฟกับค่าน้ำลดลงนะคะ ในส่วนนี้ค่าจะเพิ่มขึ้นก็จะเป็นในส่วนของค่าที่จอดรถนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้มีคนเข้ามาติดต่อสมัครงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของการติดต่อกับการทานโฆษณาที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ ห้องที่ 2 จะเป็นห้อง 3703 นะคะ ในเดือนเมษายน 3703 นะคะ ค่าไฟจะอยู่ที่ 16,729 บาท 45 สตางค์ค่ะ เทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ ค่าไฟอยู่ที่ 20,228 บาท 35 สตางค์ค่ะ ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ค่าไฟลดลง 3,498 บาท 90 สตางค์นะคะ ค่ะ จะเปรียบเห็นได้ว่านะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ ค่าไฟลดลงกว่าปกติทั้งสองห้องนะคะ เนื่องจากว่าในเดือนนี้มีวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวันนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่าใช้จ่ายตัวต่อมาจะเป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายของคุณนพวลิตนะคะ ค่ะ ของคุณนพวลิตนะคะ ในส่วนตรงนี้เดือนเมษายนนะคะ จะอยู่ที่ 65,198 บาท 98 สตางค์ 65,198 บาทค่ะ ค่ะ เทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ อยู่ที่ 16,826 บาทนะคะ ลดลงจากเดือนมีนาเนี่ย อยู่ที่ 103,068 บาทนะคะ ค่ะ รายละเอียดมีดังนี้ค่ะ ค่ะ การสั่งพิมพ์สติกเกอร์ในเดือนเมษายนนะคะ จะอยู่ที่ 48,460 บาทค่ะ 460 แผ่นนะคะ ค่ะ เทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ จะอยู่ที่ 129,220 แผ่นค่ะ ลดลงจากเดือนมีนาคม 80,760 แผ่นค่ะ ค่ะ ส่วนยอดเงินค่าสติกเกอร์และก็ค่าปริ้นนะคะ อยู่ที่ 922 บาทนะคะ เปรียบเทียบกับเดือนมีนาคม 90,454 บาทค่ะ ลดลงจากเดือนมีนาคมประมาณ 56,500 บาทค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นค่าแรงค่ะ ค่าแรงในเดือนนี้นะคะ 19,384 บาทนะคะ เทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ อยู่ที่ 45,568 บาทค่ะ ลดลงจากเดือนมีนาคมประมาณ 26,100 บาทนะคะ ค่ะ ตัวต่อมาจะเป็นค่าขนส่งนะคะ ในเดือนนี้อยู่ที่ 3,200 บาทนะคะ เทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ อยู่ที่ 6,500 บาทนะคะ ลดลงจากเดือนมีนาคมนะคะ 3,300 บาทค่ะ ค่ะ และตัวสุดท้ายจะเป็นค่าดำเนินการค่ะ ในเดือนนี้อยู่ที่ 9,692 บาทนะคะ ส่วนเดือนมีนาคมค่ะอยู่ที่ 25,744 บาท ลดลงนะคะ 16,000 บาทค่ะ ในภาพรวมนะคะ ค่าใช้จ่ายคุณนพวลิตลดลงทุกรายการเลยนะคะ โดยเฉลี่ยในเดือนเมษายนนะคะ อยู่ที่ 1.35 บาทนะคะ เกณฑ์อยู่ในราคาปกติค่ะ ซึ่งราคาที่ตั้งไว้ไม่เกิน 1.5 บาทนะคะ เนื่องจากว่าการสั่งพิมพ์ต้นทุน แล้วก็ค่าขนส่งดำเนินการเนี่ยลดลงนะคะทำให้ราคาต่อหน่วยอยู่ในราคาที่สูง แต่ไม่เกินราคาที่ตั้งไว้ค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายผันแปรค่ะ ค่ะ ค่าใช้จ่ายตัวแรกนะคะจะเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทคอมแอดวานซ์นะคะ ค่ะ คอมแอดวานซ์จะมี 2 ตัวค่ะ ในส่วนของค่าบริการรายเดือนในออฟฟิศที่กรุงเทพแล้วก็ในออฟฟิศที่ปอยเปตนะคะ ในออฟฟิศที่กรุงเทพและออฟฟิศที่ปอยเปตเนี่ยจะมีใช้งานจริง 31 วันค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 มีนาคมนะคะ ค่ะ มาดูตอนแรกค่ะ ที่ออฟฟิศที่กรุงเทพนะคะ รายเดือน 1,767 บาทนะคะ ค่ะ รวมค่าเช่าบล็อกซิมแล้วก็จำนวน 8 พอร์ตเนี่ยอยู่ที่ 14,136 บาทค่ะ ค่ะ ส่วนที่ปอยเปตนะคะ จะอยู่ที่ 810 บาทต่อเดือนนะคะ รวมค่าเช่าบล็อกซิมอยู่ที่ 12,960 บาทนะคะจำนวน 16 พอร์ตค่ะ รวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นยังไม่รวม VAT แล้วก็หักที่จ่าย 3% นะคะ อยู่ที่ 28,179 บาท 84 สตางค์ค่ะ ค่ะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นชีทโมบายนะคะ การบริการ SMS นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะชีทโมบายนะคะ อยู่ที่ 45,986 บาท 68 สตางค์นะคะ ค่ะ เทียบกับเดือนมีนาคมนะคะเทียบกับเดือนมกราคมค่ะ อยู่ที่ 79,632 บาท 29 สตางค์นะคะ ค่ะในสัปดาห์นี้ลดลงนะคะ อยู่ที่ 33,645 บาท 61 สตางค์ค่ะ เนื่องจากว่าข้อความที่ใช้ไปในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีข้อความอยู่ที่ 337 ข้อความนะคะ เทียบกับเดือนมกราคมนะคะ อยู่ที่ 218,770 ข้อความค่ะ มีจำนวนลดลงอยู่ที่ 92,433 ข้อความค่ะ ค่ะ ส่วนยอดรับในเดือนเมษายนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 964,000 นะคะ 7 บาท 60 สตางค์ค่ะ ค่ะ โดยเฉลี่ยต้นทุนราคาต้นทุนข้อความละ 13 สตางค์นะคะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของชำระหนี้ Lab CFI นะคะ ในงวดที่ 7 ของบริษัท Generali นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ยอดทั้งหมด 105,000 บาทค่ะ จะเป็นแบ่งเป็น 2 ตัว 2 ก้อนนะคะ ก้อนแรกจำนวน 900,000 บาทนะคะ ก้อนที่ 2 ก็คือ 45,000 บาทนะคะ ค่ะ ในเดือนนี้ก็ชำระในส่วนของ งวดแลบนะคะ 105,000 บาทค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นของบริษัทสมบัติลีเกิลนะคะ จะเป็นค่าบริการที่ปรึกษากฎหมายประจำเดือนเมษายนนะคะ อยู่ที่ 5,200 บาทค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นค่าวิชาชีพนะคะ ของบริษัทคิวโกในการจัดทำเอกสารต่างๆนะคะ ค่ะ ยอดทั้งหมดจะอยู่ที่ 139,680 บาทค่ะ ค่ะ ในงวดเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นงวดที่ 3 ค่ะชำระงวดละ 46,560 บาทค่ะ ค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการชำระค่าเช่าบริการค่าเรื่องค่ารูดบัตรนะคะ เครดิตจำนวน 3 เครื่องนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ ยอดเงินจะอยู่ที่ 3,093 บาทนะคะ ค่ะ ค่ะ ตัวต่อมานะคะ ค่ะ จะเป็นในส่วนของบัญชียืม A ของคุณดำรงศักดิ์เรือนใจดีนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 105,380 บาทนะคะ ค่ะ โดยมีรายการดังนี้นะคะ รายการแรกจะเป็น e-camping นะคะ ในส่วนของแผนก IT นะคะ ค่ะ 25,680 บาทค่ะ รายการต่อมาจะเป็นบัตรกำนัลฟูจินะคะ 5,700 บาทค่ะ ในส่วนของ Marketing นะคะ รายการต่อมาค่ะ จะเป็นเบิกค่าธรรมเนียม ในส่วนของคดีนะคะ 50,000 บาทนะคะ ของทาง PUHR ค่ะ และตัวสุดท้ายจะเป็นการเบิกค่าวิทยากรงานสัมมนาที่ผ่านมาในวันที่ 28 เมษายนนะคะจำนวน 24,000 บาทนะคะ ในส่วนของทางพี่หนิง Marketing นะคะ ค่ะ ตัวต่อมาค่ะ ค่าใช้จ่าย Legal นะคะ ในส่วนของ Legal จะเป็นค่าใช้จ่ายบริการถ่ายเอกสารในส่วนเกินนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 418 บาท 61 สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ อยู่ที่ 543 บาท 60 สตางค์ค่ะ ในส่วนตรงนี้เปรียบเทียบนะคะ ในเดือนเมษายนลดลงนะคะ ค่ะ เนื่องจากว่าวันหยุดนะคะ ไม่มีการใช้ปริ้นหรือว่าถ่ายเอกสารใดๆค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นการเบิก Incentive นะคะ ในส่วนตรงนี้การเบิก Incentive จะเป็นในส่วนของทาง Marketing แล้วก็ทาง QDM แล้วก็ทาง Viva นะคะจำนวน 6,175 บาทค่ะ ค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายตัวต่อมาค่ะ ค่าใช้จ่ายตัวต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนของคุณณัฐเสนนะคะ เป็นค่าบริการค่าติดสติกเกอร์ Viva นะคะจำนวน 7,650 บาทค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทอสมทจำกัดนะคะ เป็นค่าโฆษณาวิทยุ FM 96.5 นะคะ ออกอากาศในส่วนของวันที่ 5 ถึงวันที่ 18 นะคะ ของทัวร์พม่านะคะยอดเงินอยู่ที่ 73,500 บาทค่ะ ค่ะตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของคุณชิดชัยหลวงอี้นะคะ ยอดเงินอยู่ที่ 10,000 บาท แล้วก็หักในส่วนภาษี 3% นะคะ ยอดที่ต้องจ่ายอยู่ที่ 9,700 บาทนะคะ ค่ะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็ค่าใช้จ่ายที่เหลือนะคะ ก็จะมีในส่วนของคอมพัทนะคะ บัตเตอร์การ์ดนะคะ แล้วก็กระแสเงินสด แล้วก็ประกันสังคมนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็เอกสารยังมาไม่ถึงก็บางบริษัทยังไม่มาบางบิลนะคะ ค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นค่าใช้จ่ายค่างวดรถนะคะ ค่ะ จะเป็นบริษัทราชธานีลิสซิ่งนะคะจำนวน 2 รายการนะคะ จะเป็นคันแรกจะเป็นของ Vios นะคะ เดือนละ 23,786 บาทนะคะในงวดที่ 50 ค่ะ ค่ะ ครั้งที่ 2 จะเป็นในส่วนของ 7,825 บาท Civic นะคะ งวดที่ 45 ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นเอเชียเซอร์กิตลิสซิ่งนะคะ งวดละ 58,757 บาทนะคะ อยู่ที่งวดที่ 32 ค่ะ ค่ะ ขอจบรายงานค่าใช้จ่ายประจำเดือนเมษายน 2557 2558 เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ